ให้กูไอ้เหี้ย
กูเป็นแขนให้กูเป็นแขนให้
ไอ้เหี้ย
เช็คก่อนเช็คก่อน
ไอ้เหี้ยเกมแม่งหลุดไอ้ควาย
เชื่อ โอ้ยมันก็เล่นปกติมันจะเป็นเหี้ยอะไรเรา
เคลียร์เคลียร์
ก็กูเล่นปกติไง
จะไล่หาพ่อมึงไอ้เหี้ยคอมก็ยิ่งดีๆอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหนึ่งข้อความคืออะไรวะ What
เดี๋ยวกูก็ต้องออกใช่ไหมเพื่อไปรับมัน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเหี้ยอะไร
เออ ต้องนี่หว่า
มันเข้าระหว่างเกมไม่ได้
ลืม
อ่ะกูลองเลย เอ้าเป็นเหี้ยอะไร กระสุนสะท้อนใส่ตัวตายเหรอ
คุยมึงยิงกูเลือดไหลไอ้สัส กูตาย มึงยิงกูเลือดไหล
นี่แหละเว้ย กูถึงได้เป็นหัวหน้า10 ปีที่เวียดนามไอ้สัตว์ หลับตาเดินยังได้
เหี้ย
เหี้ย10 ปีที่เวียดนามว่ะไอ้สัส
เฮ้ยจ่ายจะขยับปุ้งถึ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 ง
เฮ้ย กูเป็นผู้กองกูเป็นผู้กองกูเป็นผู้กอง เรียกกูเป็นผู้กอง
แล้วกูเป็นอะไรกูเป็นอะไรกูเป็นพลทหาร
ยศกูเป็นผู้กอง มึงเป็นจ่ายศน้อยกว่าปะ
ก็น้อยอ่ะแต่พลทหารคือน้อยสุดอ่ะ
เออพลทหารก็ได้เป็นพลทหารกูเป็นผู้กองเรียกกูผู้กอง
ได้เลยไอ้หน้าหี
เหี้ยบัก
เฮ้ยพลทหารมันอยู่ไหนวะ
อยู่ในใจครับพี่
แต่งปืนอยู่ครับ มึงจดเหี้ยนะ
เป็นผู้กองเป็นผู้กอง
อยู่ในใจพี่เสมอครับ
เดี๋ยวแต่งปืนอยู่ครับ
เอออยู่มึงอยู่มึง
แต่งปืนอยู่ครับผู้กอง
เร็ว
โอ้ยแป๊บนึง
โอ้ครับครับ
อย่า ให้ผมต้องสั่งปลดพวกคุณเลยอย่าให้ผมต้องสั่งลงโทษพวกคุณเลยผมขอร้อง
โอ้ยอย่าผมกลัวผมกลัวผมกลัวโอ้ยเขายิง
เอ้ย
อย่าให้ผม
ขู่ไอ้เหี้ย
ต้องสั่งลงโทษพวกคุณเลย ผมไม่อยากทำนะ
ขอโทษ
เราอยู่กันแบบ
ผมขอโทษครับ
ครับ
ครอบครัว
จ่าผมขอโทษครับผมขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อยู่กันแบบพี่น้อง
ขอโทษ
ผม
มึง
ครับ
ขอโทษครับพี่ผมเป็นต่างด้าวที่ผม
อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
เข้ามาทำงานเป็นทหาร
ผมกำลังเข้าครับผมกำลังเข้าครับพี่ผมกำลังเข้าครับพี่
มึงจัดไปเลยไอ้บาสมึงอยู่มึงรับแทนไอ้มอสไปเลย20 ทีมึงสควอตไป
หนึ่ง
ช้า
สองโอ้ยเฮียมันเร็วได้แค่นี้สาม สี่ ห้า หก
ให้กูเชื่อไก่ให้ลิงดูไหมฮึ
เจ็ด แปดเก้าไม่เอาครับจ่า
จ่าผมกลัวจ่า
ฮึ
11 12
จ่าอย่าอมเพื่อนผมเลย
ฮึ
13 14 15
เฮ้ย
จ่าอย่าอมเพื่อนผมเลยครับ
16
อย่าหัน
17 18 19
Officer Roberts, please call desk.
20ผมแล้วครับ
เออ มึงรับแทนเพื่อนมึง
20 ปีที่เวียดนาม
อย่ามันเฮ้ยเฮีย แม่ง
ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว จิตไม่
เอาหาห้องโอเค
เฮ้ย
ไฟ20วิที่เวียดนาม
กด I ก็ reload เหรอวะหรือมันอะไรวะไม่กด I แล้วมันชักแม็กวะ
กด I reload เหรอ เฮ้ยเออว่ะ กด I มันสับ magazine ป่ะ
อ๋ออ๋อสับ magazine
กดได้ไป reload ได้ไงวะ
แต่ กดเลือกปืนซ้ำก็สับนะ
กูเริ่มงงแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กด R ก็สับนะ
ไอ้มอสกดนี่เร็ว
กดแรกกด Y นะ
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแบบมุกเดิมไปนะโอเคป่ะมุกเดิมไปนะแบบกูทุบไอ้นายเข้ากูทุบไอ้นายเข้าไอ้บาสต่อกูทุบไอ้นายเข้าโอเคป่ะ
ตามแผนผมเลยใช้แผน4 3 4 5 6
มันเป็นยังไงครับผู้กองช่วยอธิบายหน่อยไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ
แป๊บนึงกูคิดอยู่
ไม่เข้าใจครับผู้กอง
กูคิด
ไอ้ควายผู้กอง
ภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนตอนรบอยู่ที่เวียดกง
เวียดกงมันโคนไอ้
ผมมาใหม่ครับผมไม่เคยไปรบที่เวียดกงไอ้เหี้ย
ที่มันต้องเวียดนาม เวียดกงมันเป็นผู้คน
แผนก็ง่ายๆยกชิดจ้วงแทง
นักล่า
มันคืออะไรครับ
TOC here. We've evacuated the block and
มานี่มานี่มานี่ มานี่
มาไหนครับ
EOD are standing by.
มึงไม่เข้าใจใช่ไหม
Proceed to the bomb site
ฮะ มึง skip tutorial ใช่ไหม
and disarm.
มึง skip tutorial
เดี๋ยวกูรู้แล้ว เดี๋ยวผู้กองได้ลั่นหัวลั่นแจ๊ะ
กูส่งมึงไปหลักสูตร Call of Duty มึงไม่เคยใช่ไหม
ใครยิงวะไอสัตว์
มานี่มานี่มานี่มา
เดี๋ยวผู้กองลั่นแจ๊ะนะเดี๋ยวผู้กองหัวลั่นแจ๊ะนะ
กู
เฮ้ยกูไอ้ดาหันวันนี้กูสงสัยว่ะ ไอ้ดาหันวันนี้กูสงสัยว่ะ
อะไร
สงสัยว่ะ
ว่า
ยืนอยู่นิ่งๆไอ้ช่องเล็กนี่มันยิงทะลุได้ปะวะ
อ่า เนี่ยเป็นไง เข้ามึงไหมเข้าตัวมึงเองไหม
ไอ้บาสยิงไอ้เหี้ยนั่นคือซูซูกิจิมมี่ไอ้สัส
โอ้แต่ยิงไม่เข้านะไอ้เหี้ยยิงหัวโยกเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์ โอ้นี่5 5 5 6แล้วเว้ยไอ้สัตว์
มาพลทหารชำนาญ
เออนะ
โอ้โหอย่าเรียกชื่อกูอย่าเรียกชื่อกูอย่างนั้น
ส่องกล้องก่อน มึงส่องกล้องก่อน กูบอกให้มึงส่อง
โอ้ยกูส่องอยู่มึงก็หลบดิเหี้ยยศมึงกับกูก็ต่างกันแค่ยศไอ้เหี้ย
มึงเอาปลัดขิกมา
พูดมากกว่าไอ้เหี้ย
เอา
เคลียร์
ถอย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 
ไอ้เหี้ยบาสยิงไอ้นาย
มึงกู เอาห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อนมาเอาปลัดขิกมา
ใช่เหรอเสียงเบาบอกว่าน้อง กูปรับไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็ดังได้แค่นี้แล้ววะ
ปลัดขิกมา
เคลียร์
ปลัดขิก
เอาพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ3 4ไอ้นายเข้าไปดิ
ไป ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้ควายไอ้ควายเอ้ย
แล้วตัวจะอ้วนนะมีเหี้ยเลย
ห้องน้ำก่อนห้องน้ำชายก่อนห้องน้ำชายก่อนเฮ้ยใครหน้ากูเนี่ย
Get down and don't move!
ฮะ
Get down and put your hands...
กูบอกว่า 2 3 4 5 6
Police! Don't move! Hands up! LSPD! Get down now!
ใครมาโยนระแฟดมาวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเต็มตากู ไอ้เหี้ยกูมัวเลยสัตว์
มึงต้องโยนแฟลชเคลียร์ไง
LSPD, don't move!
ห้องน้ำหญิงต่อนะห้องน้ำ
Put your hands where I can see them!
หญิงต่อ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงต่อ
แม่งเลย
เร็ว
มึงหยุดโยนดิเหี้ยระเบิดนั่นน่ะ
LSPD, don't move!
กูไม่ได้อยู่ไอ้เชี่ยนายยิงลูกโม่ไอ้สัส กระสุนมึงเยอะมากเลยไอ้เหี้ย
ควาย
มาห้องนี้ห้องนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม มานี่มานี่ประจำตำแหน่ง
ไอ้บา
ให้บาสส่องก่อนให้บาสส่องก่อน
สส่องไอ้บาสส่องก่อน ไอ้บาสส่องเดี๋ยวกูทุบ
เออไอ้บาสส่องเสร็จปุ๊บไอ้บาสถอยก่อนไอ้บาสถอย
มีคนนะ มีคน
ไม่เคลียร์มีคนอะอยู่ซ้าย
โอเค
ซ้ายใช่ปะ
งั้นไอ้บาสถอยหลังมา
ไอ้บาสถอยออกไปก่อน
ให้มอสทุบไอ้มอสทุบเสร็จปุ๊บมอสมึงทุบเสร็จปุ๊บมึงออกซ้ายโอเค
กูอยู่ซ้ายเลยแหละเอา3 2 1ไอ้นายเข้า
เออเอาทุบ มา
ตะโกนได้ตะโกนได้
สวยสวยสวย
ดาว เหมือนมีอีก
ระวังระวังลองตัวระเบิดลองตัวระเบิดเช็คไกลๆก่อนเช็คไกลๆก่อนเช็คไกลๆก่อน
Hands up! Spread your fingers.
เฮ้ยมึงก็อย่าเดินเบียดดิเชี่ยที่
ไปนึง อย่าเพิ่งห้องนี้
Contact is down.
ไอ้ควาย
อย่าเพิ่งห้องนี้อย่าเพิ่งห้องนี้อย่าเพิ่งห้องนี้
Got him.
Don't move!
ไปเคลียร์ตัวประกันก่อนไปเคลียร์ตัวประกันก่อนไปเคลียร์ตัวประกันก่อน
LSPD, don't move!
เออเราจับ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
Put your hands up now!
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Police, don't move!
ไม่เฮ้ย โอ
Put your hands up and get down slowly!
เค เคลียร์ไปค่อย เคลียร์ตัวประกันก่อนเดี๋ยวกูปิดประตูห้องนี้
เหี้ย
ก่อน
Suspect cuffed and secure.
บอก get down on the ground แม่ง ยิงกูเลย
I don't want you hurting me or my partners.
จะห้อง ไหนต่อจะห้องไหนต่อ
Civilian ready to go.
เฮ้ยห้องเฮียนี่เชื่อมกันนี่
ห้องเชื่อมกันห้องเชื่อมกันเดินมาเดินมา
เออ ไปนึงดูดีๆดูดีๆ
Police, get down! Don't worry, we're gonna get you out of here.
Police, get down now!
โอเคเคลียร์
มีห้องนี้
Cuffed and ready.
I want to help.
ตังน้องยังอยู่ป่ะ
เนี่ยประตูด้านหลัง
Entry team to TOC.
ตังยังอยู่ป่ะ
ส่องก่อนส่อง
Civilian ready for trailer. LSPD, hands up!
Watch yourself. They're looking everywhere for someone.
หน้าประตูไม่มีอะไรเคลียร์
ไอ้มอสเดี๋ยวมึงมาเปิด
เออ โอเคพร้อมนะ3 2 1
ไม่เดี๋ยวไม่เป็นไร ไอ้บาสมันอะไรวะกูอยู่ในตำแหน่งแบบกูเดินเข้าไปได้
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้พวกมึงห้องนี้เป็นห้อง
ห้องนี้ก่อนไหม
บันไดห้องนี้ห้องบันได
Hands in the air!
ห้องนี้ห้องบันได
เคลียร์
โอ
มาห้องนี้ก่อนมา
อย่างนี้
เคเอาไง
ห้องนี้ก่อนมาห้องนี้ก่อนมาห้องนี้ก่อน
มึงก็ไม่ เช็คชั้นนี้ก่อน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ หน้าเลยหน้าเลยหน้าเลยห้อง
ส่องก่อนไหมส่องก่อนไหม
ไอ้บาสส่องกูจำได้ห้องนี้มีคน
วงเปิดหรือเปล่า
เดี๋ยวกูอยู่
มัน
ไอ้มอ
ซ้าย
แรนดอมอยู่
สมึงไปมึง
นะเดี๋ยวกูอยู่ซ้าย
มึงอยู่ซ้าย
ไอ้บาสถอยออกมาไอ้นายเข้าขวาไอ้นายเข้าขวา
เดี๋ยวกูเข้าก่อน
เคลียร์
เดี๋ยวไอ้บาสอยู่หลังกูบาสอยู่
ไม่มีเฮียเลย
เอาตี
หลังกู
ไม่มีไม่มีเคลียร์
เฮ้ยติดไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้มอส
ไอ้ควย
โอ้
Police, hands in the air!
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ไม่มีเหี้ย
ห้องไหนห้องไหนดี
ไม่รู้ว่ะ
ห้องนี้ ห้องนี้ใช่ห้องเชื่อมห้องแรกปะ น่าจะเป็นโถงปะเชื่อม
น่าจะ
เฮ้ย
โอ้ระเบิด
ไปโถง
ระเบิด
ใช่เหรอ
มีเสียงคนมีเสียง
เออ
เอาไงเอาไง
คนมั้ง เฮ้ยแป๊บนึงมึงเราก่อนเดี๋ยวกูทุบให้เดี๋ยวกูทุบให้ ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ใช่เหรอทุบมันไม่ระเบิดเหรอมันแปะระเบิดได้ปะ
หลบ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 ไอ้บ้านหลบบ้านหลบเว้ย
เฮ้ยระเบิด
Hands up! Don't move! Raise your hands!
โอเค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 อย่ายิงอย่า
อย่ายิงอย่ายิง Damn it.
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ยิงอย่ายิง
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
รวบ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 ตัวรวบตัว
You're gonna be okay.
เปิดประตูให้หน่อยดิ
Good to go.
ดูประตูให้หน่อยดิ
ดูไหน
Lead to TOC. Good to go.
ไอ้นี่จะเชื่อมไปประตูแรกปะไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดหรอกมันเชื่อมไปประตู เออ
ห้องเนี้ย
ไปชั้นสองเลยเนาะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อันนี้ชั้นสองเปิดเลยเปิดเลยมันไปชั้นสอง มันเป็นบันได
Get down now!
โอเค เคลียร์เนาะ
ค่อยๆค่อยๆเปิดชิปเปิดชิป
เอาตันว่ะ ตัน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 
ตันเหรอ
ต้องไปบันไดนู้น
เนี่ยตัวหน้าเนี่ย
ประตูใหม่ เดี๋ยววะ
ห้องเดิม
ห้องเดิมห้องเดิม
หนีแม่งเลยเนี่ยเฮียเคาะเฮียเสียเวลา
มันว่าวไง
มานะ มาครบยัง
มีนะข้างหน้าข้างหน้ามีนะ
เฮ้ยเหมือนเรือ
ไอ้บาสมาดิบาส
รอนี่ก่อนรอก่อน
ข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีนะ เดี๋ยวเตรียมเลย
มีคนมีคน
Hands up! Police! Drop it!
กระสุนกูหมดไว้เฮีย
Element to TOC.
ยิง เล่นจนหมด
One suspect down. Breathing. Suspect detained.
จริงๆมันเลือกด้วยนะว่าจะเอาแม็กอะไรมาเยอะมาน้อยอ่ะ
ข้างหน้าน่าจะมีนะข้างหน้าน่าจะมี
ส่องก่อนส่องก่อนส่องก่อน
อืม
กระสุนมันหมดแล้วมันหมดเลยใช่ปะ
เคลียร์หมดเลย มันต้องเล่นปืนยาวล่ะ
ห้องเนี้ยให้ เอ้ยเดี๋ยว
ห้องนี้ก่อนเอ้ยอย่าเพิ่ง
เช็คของยาวก่อนเช็คของยาวก่อน
ตู้
ตันเอาประตูไหนก่อน
เคลียร์
ประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้าก่อนประตูหน้าก่อน
เดี๋ยวกูบอดี้บอก มีปะ
มีไหม
มีอยู่ชิดซ้ายหลังม่าน
ซ้ายใช่ไหมไอ้บาสลงมาบาสลงมาบาสถือปืนถือปืนเลย
ที่ซ้ายหลังม่านโอเค เดี๋ยวกูจะบล็อกซ้ายนะ
โอเคเดี๋ยวกูจะทุบกูจะทุบนะกูทุบให้
มึง โอเค
อันนี้3
อ่ะไป
2 1
Drop your light.
กูเอง
Hands up! Don't move!
LSPD! Get down and don't move.
Police, hands up!
Put your hands up.
Get out of there now!
ดีตัวประกัน ประตูเปิด
เฮ้ยเห็นห น้า คน ปะ
This is part of the process. We have to restrain everyone.
Police, don't move. Police, put your hands up and get down.
Cuffs are on.
LSPD, don't move.
Lead to TOC. Civilian secure.
Lead, this is TOC. We're ready for them.
Get down on the ground slowly.
Get down and don't move!
โอเค รวบตัวนะ
กูลงไม่ได้วะแม่งบั๊กตรงประตู
We're police. Try and stay calm.
ข้างหลังนี่มีบล็อก
Y'all got the
Ready for evac.
อีกอัน
wrong guy.
ข้างหลังเป็นตัวยัน
This shit is ridiculous, man. Can I go now?
ข้างหลังเป็นตัวยัน
Get down and put your hands up!
คุยเสียงคนพูด
ตรงประตูกูป่ะประตูตรงกูป่ะเนี่ย
สองสอง
ส่องดิ
สองสองเนี่ยตรงเนี้ยสองสองก่อนเหมือนเดิม
โถงใหญ่ห้อง เดิม
Stay cool, man. Stay cool.
ไปทุบไปเลย โอเคแล้วเข้ามาทางนี้
ประตูนี้ไหมประตูหลังกูอะ
อันนั้นเปิดแล้ว
ประตูหลังกูไหม
โอเคเหลือประตูนั้นประตูเดียว ส่องก่อน โอเคมีปะ
โอเค
เหมือนเดิม
3 2 1
โอเคพอ
วิโทษ
มึงก็เปิดประตูเดียวดิ อีกประตูนึงก็ถีบไปแล้ว
เปิดประตู เปิดประตูเดียวก็ได้นะแล้วก็ให้เพื่อนกูเข้าไปมันจะได้ไม่ต้องบังมันจะไม่มีรูยิงเยอะ
ห้องเดิม
เอ้ยมาห้องนี้
อันนี้ห้องเดิมปะ ไม่นะส่องก็ได้
มีเสียงคน
ไป
เดิม
โอเค
I don't deserve this.
ชั้นต่อไปไปยังไงวะ
เข้าประตูเดิมมาหรอ
นี่เปล่า อ๋อต้องเข้าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอัน
Police, don't move!
นี้เอายัง
ยัง
Staff only
เปิดปะ
เหมือนจะเคลียร์แต่มีมุมอับ
โอเค
อ่ะ
ไอ้นาย
เปิด
3 4
อ่ะ
Hands up!
Hands in the air!
LSPD! Get down, now!
มีประตูมีประตูมีประตู
มีเสียงคน
มีเสียงเลย
โอเค กูขอใกล้สุด
มีตัวประกันทางขวาแล้ว
มีคนไหม
จะมีอยู่ทางซ้ายมีคนมีตัวประกันนั่งอยู่
ตัว กี่ตัว
ไอ้บาสถอยมา
ตัวเดียว มีตัวเดียว
มีตัวประกันนั่งอยู่ทางซ้าย
ตัวเดียวใช่ไหม
ไม่คือหันขวาไปมึงจะเห็นตัวประกันและทางซ้ายตัวประกันจะมีคน
อ่ะ
โอเค
อยู่
ไอ้บาสถอยมา
มีคนคนเดียวใช่ปะ
กูถอยมานานแล้ว
โอเคตี
น่าจะมีสองมีตัวประกันกับไอ้ตัวร้ายคนนึง
3 2 1
อ่ะตี
LSPD, don't move!
เย็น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 พอ
หมดพอเคลียร์
เดี๋ยวโดนคน
Sorry, can't take any chances.
เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
I don't know how many there are, but these motherfuckers mean business.
Civilian ready to go.
Entry team to TOC. One down.
เคลียร์ ประตูให้หน่อยดิประตูนี้ประตูไปไหนเชื่อมส่งปะ
Suspect ain't going anywhere.
ไม่รู้ว่ะ เจ๊หน่อยเจ๊หน่อย เดี๋ยวเราเช็คห้องนี้ต่อ
ดูให้หน่อยมันอะไร
อืม
ทุบเลย มีอันนึง
โอเคไป
ดูให้อันนี้ก่อน โอเคตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
Put your hands where I can see them! LSPD, don't move! Put your hands up now! Put your hands up and get down slowly!
ห้อง MI
อันนี้เชื่อมไปโถงไหม ห้องเดิม ไปหมดแล้วมั้ง
อเลสซาเฮียอาซูดูลาแล้วมันขึ้นว่ากากบาท แปลว่าเราฆ่าทิ้งไปแล้วเหรอวะ
ก็ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เราฆ่าตัวประกันเหรอ
แต่ยังเหลือ defuse bomb กับ ดีคือเรายังช่วยตัวประกันไม่หมดแล้วก็ยังไม่ได้กู้ระเบิด
ก็ไอ้ตัวนั้นแหละที่น่าจะเพิ่งยิงเมื่อกี้แหละกูว่า
มันถือปืนนะ
เอออเล็กซ่าฮาซาดินอ่ะ มันต้องโยนแฟลช
มันต้องจับไงบางตัวมันต้องจับเป็น
มันต้องโยนแฟลชเข้าไปก่อนไหมเมื่อกี้กูว่าเราพลาด
ไปกูมารอตรงประตูนะ
แม่งตายหาไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
ไป
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ทางเดิมไหม
ทางเดิมอะกลับมาห้องบันได
ห้องบันได
Can't be real.
นี่เหรอ อ๋อโอเคโอเค
ข้างบนมีคนนะใช่เสียงคนนั่น มา
กดชิปเดินเข้าไป
มีคน
Police, get down! LSPD, hands up!
ใกล้ใกล้ อะไร ผมโคตรเยอะเลยเนี่ย ก็ยิงไม่ได้เฮ้ย อะไรเล่นเลยเล่นเลย เดี๋ยวกูไปเอาข้าวมากินนะเฮีย
You can still Get out of this!
ชิดซ้าย
Hands in the air! Police, hands in the air! Hands up! Don't move! Lead to TOC. Contact down. You have the right to remain silent. Anything you do or say can be used against you in a court of law. Got them all zipped up. Element to TOC. Suspect ready.
I'm not one of them.
Continue with objective.
You have the right to remain silent.
Cuffs are on. Good to go.
There's no time for court.
TOC. Suspect good to go.
Great work. Keep going.
Talk to me. I'll tell you what this is.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กู เฮ้ยนี่ไงระเบิดไอ้เหี้ย
Leave me here with my brothers. In here.
กูปะเนี่ย
They all died like animals.
กูอยู่ เราช่วยกัน ดูไม่ได้เร็วขึ้นนะ
Entry team, this is TOC.
เออระเบิดกูแล้ว
We have many in our cause.
เก็บกูปืนเก็บกู
Entry team to TOC. Got one down.
This is TOC. Proceed with your mission.
Zipped up and good to go. Ready for the ride.
Defuse the bomb แล้วแต่น่าจะมีอีก
This is what happens.
Police, hands up! Deep breaths.
I don't know what they want.
Lead to TOC. Civilian is good to go.
You have to trust me.
Send them.
Get down and don't move! Get down and put your hands up! Police, don't move!
เคลียร์
ประตูประตูตรงนี้ประตูตรงนี้
ห้องน้ำยิง เดี๋ยว
TOC reporting. Notifying trailers.
ไอ้เหี้ยกูสงสัยว่าถ้ากูยิงระเบิดมันจะเป็นไง
Good luck.
ระเบิดดิ
You have no right to judge us.
ไม่เป็นไรตามใจ
اقتلني أيها الجبان.
Hands up!
ไอ้บ้าประตูนี้ประตูนี้ประตูตรงนี้ดีกว่าประตูตรงนี้ดีกว่าถอยนะถอยมาถอยมาประตูนั้นไม่ดี
มาละมาละ
เชื่อมกันอะกูว่า
ได้
โล่งเลย
โอเคงั้นก็
What do we have to do?
ไงเชื่อมประตูตรงนั้น
LSPD!
นานามี ขวา
Can't give up.
โยนแฟลชโยนแฟลชเข้าไปดิ
Get down now!
Fuck yourself, asshole!
LSPD, don't move! Put your hands where I can see them!
Get down! Don't reach for anything!
LSPD, don't move!
Hands in the air!
Go to hell!
Show me the palms of your hands.
Fuck you! Quatamach would have wanted this.
SPD don't move.
You put your gun down! Shit!
โอ้
Fuck yourself, asshole!
Failed your objective. Collect what you can. Report to TOC for debrief.
หน้ากูเลยบาสไอ้เหี้ยเอาแล้วตายแล้วเหรอ
ข้าวแป๊บนะทุกคน
กูตายแล้วสองตัวลุมเย็ดกู กูโดนหน้าหลังไงเฮียมันคีมพายกู
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเกมไหม กูเล่น
โอ้ย แล้วจะเล่นอะไร
Valorant กู Valorant นี่เราได้
ว่าไง
เยอะอยู่นะ เอาวะ
กินข้าวก่อนได้ปะ
ได้ กูจะว่าจะไปตรงมาม่าอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเปิด Valo รอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
หนึ่ง
ที่30
มึงเขียนชิบหายอะไรวะเนี่ย แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บอ่านไอสัตว์
เหี้ยกูคนไม่ได้ดูเนาะ ทำไงได้วะ
เสียงดิสมันไม่เด้งเหรอ
กู ออฟไลน์เอ้ยไม่ออฟไลน์กูเปิดไอ้นี่ไว้ห้ามรบกวน แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บอ่านไอสัตว์
เหี้ยกูคนไม่ได้ดูเนาะ ทำไงได้วะ
เสียงดิสมันไม่เด้งเหรอ
กู ออฟไลน์
ต้มมาม่าป่ะพี่ ไอ้บ้านมึงตั้งโน้ตอะไร เมื่อโปรไฟล์เฟซมึงสีดำมึงตั้งโน้ตอะไร
อืม อะไรมีอะไร
มึงตั้งโน้ตอะไร
อย่าง
ไม่ได้ตั้งนี่
ปี
อยากมีไฟนะคืออะไร
ไม่มีใคร
มึงอ่านไม่แตกเหรอ
พูดเถอะ
ไอ้เชี่ยกูอ่านไม่แตกแต่กูน้ำแตก
อืม
เป็นไง บ้ากามจัด Put your hand up stand up.
Yeah, watch your head that way too.